ครับสวัสดีครับผม อดิศรแซ่เอียนะครับเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรแสงนคร วันนี้อยากจะมาแบ่งปันหัวข้อเรื่องท่าทีที่ถูกต้องในการรับพระคำ จะมาจากพระคัมภีร์กิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดนะครับขออนุญาตผมอ่านพระคำของพระเจ้าให้ฟัง กิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดบอกว่ายิวชาวเมืองนั้น มีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสโลนิกา ด้วยเขามีใจเลื่อมใสรับพระวจนะของพระเจ้าและค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจะจริงดังกล่าวหรือไม่ จริงๆแล้วนี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคยนะครับแต่ถามว่าเราเข้าใจพระคัมภีร์จริงๆตอนนี้จริงๆขนาดไหน ถามว่าในตอนนี้เมื่อพระคัมภีร์พูดว่ายิวชาวเมืองนั้นซึ่งหมายถึงชาวเมืองเบโรอามีจิตใจสูงกว่า ถามว่ามีจิตใจสูงกว่าในที่นี้แปลว่าอะไรเมื่อเราดูจากพระคำของพระเจ้านะครับ เมื่อเราดูในบริบทในข้อสิบกับข้อสิบสองบอกว่าพอค่ำลงพวกพี่น้องจึงส่งเปาโลกับศิลาสไปยังเมืองเบโรอาครั้นถึงแล้วท่านจึงเข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิวข้อสิบสองบอกว่า เหตุฉะนั้นเขาทั้งหลายจึงได้เชื่อถือกับสตรีผู้มีศักดิ์ชาติกรีกทั้งผู้ชายก็ไม่น้อยด้วยความหมายจริงๆก็คือว่าในตอนนั้นเปาโลกับศิลาสกำลังไปที่เบโรอาเพื่อประกาศพระกิตติคุณประกาศพระคำของพระเจ้า ฉะนั้นเมื่อเมื่อพระคัมภีร์พูดว่าเขามีใจเลื่อมใสและพระวจนะของพระเจ้าความหมายก็คือว่าเขามีใจที่เปิดและรับพระคำของพระเจ้าที่ผ่านมาทางคนอื่นผ่านมาทางผู้รับใช้ของพระเจ้าแต่เขาไม่ได้มีท่าทีแค่เปิดใจรับพระคำซึ่งมาจากคนอื่นเขามีท่าทีที่สองพระคำของพระเจ้าบอกว่าเขาเขาค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจะจริงดังกล่าวหรือไม่พูดง่ายๆก็คือเมื่อเขาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเมื่อคนอื่นเมื่อคนเหล่านั้นคนอื่นสอนพระคำเขาเปิดใจรับและเมื่อเขาอยู่ลับหลังเมื่อเขาอยู่ที่บ้านเขาเปิดดูพระคำของพระเจ้าทุกวันหวังจะรู้ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมานั้น ถูกต้องตามพระคำหรือไม่นี่เป็นท่าทีที่ถูกต้องของการรับพระคำนี่คือท่าทีที่พระคัมภีร์เรียกว่ามีจิตใจสูงกว่าสรุปง่ายๆก็คือคำว่าจิตใจสูงกว่าในที่นี้คือเมื่อเรามาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเราเปิดใจของเราเชื่อและรับพระคำเมื่อเราอยู่ลับหลังเราเปิดพระคัมภีร์ดูว่าสิ่งที่เราได้รับคำสอนมานั้นถูกต้องไหมผมอยากจะถามและให้พวกเรามีโอกาสเช็คตัวเราเอง ว่าเราเป็นคนประเภทใดประเภทแรก ปิดปิด ความหมายก็คือว่าเมื่อคนอื่นมาสอนพระคำเราปิดไม่ฟังเมื่อกลับบ้านเราไม่เคยเปิดพระคัมภีร์อ่านคนประเภทนี้คือคนที่ไม่สนใจพระคำของพระเจ้าซึ่งเป็นอันตรายมากพระคำของพระเจ้าในโฮเชยาบทที่สี่ข้อหกบอกว่าประชากรของเราพินาศเพราะขาดความรู้ ในโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ดบอกว่าความเชื่อมาจากการได้ยิน มาจากการได้ยินพระคำฉะนั้นคนประเภทนี้คือปิดใจปิดพระคำนั้นจึงอันตรายมากแล้วก็จะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆที่มาจากพระคำของพระเจ้าประเภทที่สองเปิดปิด ความหมายก็คือว่าเมื่อเขามาที่โบสถ์หรือมาร่วมการประชุมเขาเปิดใจรับแต่เมื่อเขากลับไปที่บ้านเขาไม่เคยเปิดพระคัมภีร์อ่านเลยคนประเภทนี้เป็นคนประเภทหัวอ่อนขี้เกียจอ่านพระคำของพระเจ้าแต่เราจำเป็นต้องรู้ว่าสิทธิอำนาจที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากธรรมะสิทธิอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่มาจากนักเทศแท้ที่จริงสิทธิอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเทศนาพระคำด้วยซ้ำ สิทธิอำนาจที่แท้จริงมามาจากการเทศนาพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้อง มารเองก็อ้างพระคำแต่มารอ้างผิดๆนั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้มีสิทธิอำนาจฉะนั้นผมหนุนใจว่าถ้าพี่น้องเป็นคนที่เปิดปิดก็คือใจเปิดแต่ถึงบ้านไม่เคยเปิดพระคัมภีร์ผมหนุนใจให้เราเปิดพระคัมภีร์อ่านและเช็คดูว่าสิ่งที่เราได้รับมาจากคำสอนนั้นถูกต้องตามพระคำของพระเจ้าหรือไม่โดยวิธีนี้ความเชื่อของเราจะเข้มแข็งขึ้นและให้ผมบอกก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสิ่งที่เราได้ยินมาจากนักเทศน์หรือคนอื่นนั้นถูกต้องแล้วเมื่อเราได้มีโอกาสอ่านนั้นจะทำให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งหรือเราเป็นประเภทที่สามปิดเปิด ความหมายก็คือว่าเมื่อมาต่อหน้าคนอื่นเมื่อมาฟังพระคำเมื่อคนอื่นสอนใจของเราปิด แต่เมื่อกลับไปบ้านเราเปิดพระคัมภีร์คนประเภทนี้มีความเข้าใจผิดเป็นคนเย่อหยิ่ง คนประเภทนี้คิดว่าพระเจ้าสอนเขาเท่านั้นเขาไม่จำเป็นต้องเรียนจากคนอื่นคนประเภทนี้เข้าใจพระคัมภีร์ผิดที่ที่บอกว่า อ๋อเราไม่จำเป็นต้องรับเรามีการเจิมเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาสอนเราซึ่งจริงๆแล้วเป็นการตีความพระคัมภีร์ตอนนี้ผิดเพราะว่าถ้าเป็นความหมายอย่างนี้จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะอ่านจดหมายที่ยอห์นเขียนทำไมแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมพระเจ้าต้องตั้งศิษยาภิบาลและอาจารย์แต่จริงๆแล้วความหมายพระคัมภีร์ตอนนั้นในบริบทก็คือว่าเรามีการเจิมคือมีพระวิญญาณของพระเจ้าและไม่จำเป็นต้องให้ลัทธิสอนผิดหรือใครมาสอนเราผิดๆโอเคพี่น้องที่รักหรือว่าเราเป็นอ่าให้ผมยกตัวอย่างบางอย่างเพื่อเราจะเข้าใจ พี่น้องเคยได้ยินเรื่องตาบอดคำช้างไหมครับ มีคนตาบอดกลุ่มหนึ่งนะไปไปคำช้างบางคนก็ไปทำคำส่วนหางก็บอกโอ้ช้างเนี่ยเหมือนงูนะมันยาวๆบางคนก็ไปคำส่วนขาบอกอุ้ยไม่หรอกช้างเหมือนเสา รู้สึกมันแข็งแข็งใหญ่ๆบางคนก็ไปคำลำตัวบอกไม่หรอกช้างเป็นแผ่น บางคนก็ไปคำตรงงวงบอกไม่นะ ช้างมีลักษณะเป็นป่องๆพี่น้องครับถามว่าใครถูก คำตอบก็คือทั้งหมดถูกส่วนหนึ่ง ฉะนั้นมันเป็นอันตรายมากเลยถ้าเราจะมีคำความเชื่อที่ผิดว่าพระเจ้าเท่านั้นสอนเราได้เราไม่จำเป็นต้องรับคำสอนจากคนอื่นเพราะว่าเราจะเข้าใจภาพของพระเจ้าและภาพพระคำส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือให้เรา ถ่อมใจรับจากพระเจ้าและถ่อมใจรับจากซึ่งกันและกันโดยวิธีนี้เราจะเข้าใจภาพรวมของพระคำและภาพรวมของพระเจ้าอย่างถูกต้องโอเคหรือว่าพี่น้องที่รักพี่น้องมีท่าทีแบบจิตใจสูงกว่าแบบพี่น้องในชาวเมืองเบโรอาไหมครับก็คือเปิดเปิด หมายถึงว่าเมื่อพี่น้องมาฟังพระคำในในจากคริสตจักรจากในกลุ่มพี่น้องเปิดใจรับเอาด้วยความเชื่อ แล้วเมื่อกลับไปบ้านพี่น้องค้นดูพระคำของพระเจ้าทุกวันดูว่าสิ่งนี้จะเป็นจริงหรือไม่ฉะนั้นให้ผมหนุนใจเรานะครับการที่เราทั้งหลายจะรับพระคำของพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องและจำเริญขึ้นนั้นอย่าให้เราเป็นคนปิดปิดอย่าให้เราเป็นคนเปิดปิดอย่าให้เราเป็นคนปิดเปิดแต่ให้เราเป็นคนเปิดเปิดความหมายก็คือว่าใจของเราเปิดกว้างถ่อมใจรับพระคำที่ทุกคนจะสอน และเมื่อเราอยู่ส่วนตัวที่บ้านเราเปิดดูพระคัมภีร์ดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกต้องตามพระคำหรือไม่โดยวิธีนี้เราจะมีจิตใจสูงกว่าแล้วถ้าเรามีจิตใจสูงกว่าคือตามพระคำของพระเจ้านั้นเราจะเติบโตแล้วก็จำเริญขึ้นพี่น้องที่รักครับแท้ที่จริงแล้วสิ่งนี้สอดคล้องกับสิ่งที่พระเยซูเคยสอนเกี่ยวกับ พี่น้องจำได้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดพืช เมล็ดพืช ชนิดเดียวดินสี่ชนิดโอเคในที่สุดแล้วถึงแม้ว่าพระคัมภีร์มัทธิวกับมาระโกจะบันทึกว่าดินดีนั้นเกิดผลสามสิบ หกสิบ ร้อยแต่ลูกาบันทึกบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ลูกาบันทึกว่าร้อยเท่า ความหมายก็คือเกิดผลเต็มที่ถามว่าการที่เราทั้งหลายจะเกิดผลเต็มที่นั้นหมายความว่ายังไงก็คือตามที่พระคำของพระเจ้าในลูกาบอกก็คือ คนเหล่านี้จะฟังพระคำ และคนเหล่านี้ก็จะเชื่อ และคนเหล่านี้ก็จะจำและคนเหล่านี้ก็จะเพียรพี่น้องที่รักครับขอพระเจ้าช่วยเราให้เป็นคนที่เกิดผลร้อยเท่าในพระคำของพระเจ้าเป็นคนที่รับฟังวจนะคำของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าคนอื่นหรือส่วนตัวของเราเป็นคนที่เชื่อในพระคำเป็นคนที่จดจำพระคำและเป็นคนที่มีผลในความเพียรขอพระเจ้าช่วยเราให้เป็นคนที่เกิดผลและรับพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องขอบคุณครับ